มาแล้วค่ะทุกคนค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ กับกระเทยไม่เคยขาดทุนคุณพี่ กลับมาเจอกันเหมือนเดิมอีกแล้วกับ Lucky Neko อะ วันนี้จะเป็นยังไงแมวเหมียวแมวปีศาจแมวเทวดาแมวโชคแมวนรกแมวอะไรก็แล้วแต่ไปเริ่มกันเลย อยู่กับวันนี้ทุน 3,000 เหมือนเดิม bet 50ซื้อดีโอ้ยไม่พอเงินไม่พอ อ่ะ หมุนไปเลย หมุนไปเลย วันนี้เราจะมาแบบว่าสับขาหลอกอ่ะ100ไป เราจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกคน มันจะเป็นสูตรใหม่ เราจะมาแบบสุดสับขาหลอก อ่ะ ตอนนี้อยู่ที่ bet 200อ่ะมันแจกนะ มันให้นะ เออมึงตามฉันไม่ทันหรอก อ่ะ ลดเพิ่มค่ะ อ่ะ ยังไง ลดค่ะ ลดอีกค่ะ เพิ่มค่ะ ไปค่ะ เพิ่มค่ะเดี๋ยวเราก็จะลดเพิ่มไปอย่างนี้นะทุกคนนะ เป็นการสับขาหลอกนะ เออ อ่ะ 2,400อยู่ค่ะ ทุนไป600แต่ไม่เป็นไรเราจะแบบสับขาหลอกแบบปุ๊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 บยูว้าวว้าวว่าได้สาวเยาเว้ยอย่างเงี้ยไปเลยค่ะคุณ อ่ะ ไปค่ะ หมุนต่อไปเว้ยเหลือ400ฮัลโหลพอแล้ว ไม่แล้วค่ะ ไม่เล่นแล้วค่ะ อันตรายอันตรายอันตรายเลยโอ้เกือบขิดอีดอก อีดอก อีดอก ไม่ได้เด้ออีดอกกดเพลินเวอร์ อ่ะคูณ6มา พอให้แบบว่าชุ่มฉ่ำหัวใจนะ เมื่อกี้มันขู่เราเฉยๆโอ้ มันแค่ขู่คุณพี่มันไม่กล้าทำอะไรเราจริงๆหรอกมันขู่ หลอกให้กูดีใจเวอร์ ตอนแรกมาปุ๊บแตกให้กูเลย กูดูว่าได้เรื่องนะ พอเอาจริงโอ้โห ดึงกลับแทบไม่ทัน ลด bet แทบไม่ทัน ไม่เหมือนสาวถ้ำเลย สาวถ้ำเราแบบ ลงหนักลงจอยไว้ก่อนเลย เอออ่ะ มาเคมา อ่ะ เรามาลุ้นกันกับ bet 30 บาท ดูซิว่าเราจะคืนได้ไหม โอ้ยหนูขอโทษหนูจะไม่เก่งกับเหมียวอีกแล้ว เหมียวขอโทษค่ะ อ่ะ ไปเลย ดอกเล่นเอาขำเวอร์ เกือบขิดก็เลยเกือบตุย นะคะ ตามกลุ่ม Lucky All Time เหมือนเดิมเลย ปาฏิหาริย์ Lucky All Time จะมีอีกไหมอภินิหาร Lucky All Time จะมีอีกไหมอ่ะแซลมอนมากระเทยมันชอบกินแซลมอนพี่ มาเลย bet 30เข้าไม่เข้า เข้าไหมอ่ะเออ พอได้ลุ้นต่อ เอ้ย พัดช่องแรกก็ได้ เอาเข้าไม่เข้าเอ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้ โอ้โห <coughs> มา ได้อยู่ คูณ2 10 free spin ปาลออ่ะมาคูณ4ลอ นะคะ ตาม Lucky All Time เหมือนเดิมเลย แล้วก็วันนี้เล่นกับเมกาเกม mega-game.cc อ่ะ เดี๋ยวไงก็ทิ้งช่องทางการเข้าถึงไว้ที่ ใต้ล่างคลิปเหมือนเดิม ด้านล่างคลิปเหมือนเดิม ปักหมุดไว้ให้ด้วย แบบจึ้งใจ จึ้งใจ ค่อนข้างที่จะเต็งมงจ่าเลยวันนี้อ่ะคูณ10ไม่ได้อะไรเลยค่ะ ฮัลโหล ตลกไหมเนี่ย อ่ะเลิศ เอาอีก เลิศ เอาอีกว้า ค่อนข้างที่เต็งมงจ่าเลยนะวันนี้นะ โอ้โหได้กลับมาแล้วนะ comeback แล้วนะ 1,000 comeback แล้วนะ ค่อนข้างที่จึ้งใจเลย โอ้ยคูณ20ให้ได้ไหม ขอ ค่อนข้างเต็งมงจ่าเลยนะอ่ะ โอ้ย ตายแล้วตายแล้วตายแล้วทำไงดีทำไงดี อู้เขินเหมือนกันนะเล่นมาปุ๊บแล้วก็แบบว่า หวบไปขนาดนั้นเขินเลยเมื่อกี้ อู้ หาทำเด้อกระเทย ขิดจริงเด้อ ไม่แนะนำให้ทำตามนะคะใครอยากจึ้งใจไม่แนะนำให้ทำตามนะว่าจึ้งใจจริงเมื่อกี้ เกือบ กระเทยหมดตัวแง่ๆเลยเมื่อกี้เกือบละนิดนึง อ่ะไปค่ะลุ้นกันต่อไป เอาคิวมา เคได้ไหม ได้อยู่ คมแดง ไม่เลยค่ะ ไม่เลยค่ะ จึงใจจึงใจอยู่เอให้หน่อย อ๋อ ไม่ซื้อค่ะ นะเดี๋ยวเราก็จะอยู่กับ bet ต่ำๆไปก่อนเนาะเพราะตอนต้นเกมเราก็แบบ bet สูงด้วยความมั่นใจไง จึงใจไหมล่ะมึง ดอกดอก แมววีนอ่ะเขายังสูบกลับไปเหมือนเดิมนะแต่เราก็ยังจะสู้ต่อไปไปกับการเปิดเทอร์โบค่ะไม่รอแล้ว จึงใจต่อไม่รอแล้วนะเพ่ เจอกูแน่ อ่ะ สาวข้าวปั้น ขอซูชิแบบคำใหญ่ๆโตๆได้ไหม ซูชิไปแล้วนี่รอบแรก ซูชิรอบแรกไปแล้วขออีกคำโตๆได้ไหม10มา ลัด กล่องมา คิวมันเลยไม่เป็นไรดีอยู่ เออจึ้งใจนะขอจึ้งใจ400สุดท้ายหมดเป็นหมดอ่ะ10ไหลต่อได้ไหม หมดเป็นหมด ให้มันรู้กันไปเลย ถ้าหมดนะไม่แตะอีกแล้วนะไม่เล่นเกมอีกแล้วนะเกมเนี้ยมันจึ้งใจเกิน แต่ว่าจึ้งใจจะเป็นจึ้งใจแบบไหนเรามาดูกันอ่ะ ยังไง อุ้ยเสียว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  เอาจริงกดไปก็ลุ้นไปนะ มันแบบ อันตรายอยู่นะทุกคนเป็ด40ทุนเหลือ300มันก็อันตรายจริงๆนะ แต่ไม่เป็นไรด้วยเพราะความจึ้งใจของเรา อีกไหมเลิศ จึ้งใจ ไม่จึ้งใจ เราได้มา140 บาทนะคะตอนนี้ โอ้ช่วยคูณแรงๆได้ไหมอ่ะไปออโต้10 ครั้ง จึ้งใจหน่อย จึ้งใจไหม จึ้ง ค่อนข้างจะเต็งจ่าอยู่นะเกมเนี้ยมันก็แบบว่าขึ้นเป็นเกมลูกรักของใครหลายๆคนนะเต็งใจเลยนะ แต่ทำไมวันนี้ทำแบบนี้วะเวอร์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  ลด bet ไหมหนูไม่ค่ะ ไม่ค่ะไม่ลดค่ะ เฮ้ย ว้าย ว้าย มาค่ะ อู้ เห็นไหมหนูบอกแล้วให้เราสู้ไปก่อนมันขู่เราเฉยๆสุดท้ายมันก็ให้ค่ะ ไปเลย เว้ยโอ้ยเลยทุกวันเลย น่าเกลียดอ่ะ พอแล้วมันลองใจมาคูณ6ไปเลยคูณ8ไปเลย480มาอีกเอ้า งงนะ งงนะ งงเลยนะทำแบบนี้งงเลยนะ ขอความจึ้งใจได้ไหม ติงจ๋า เขาปั้นมา อ๋อ เอ๊ะ เอ๊ะ อะไรอ่ะ6 ครั้งอะคูณ8ค่ะทุกคน อ่ะคูณ10มาแต่ไม่จ่ายนะ คูณ30แต่ไม่จ่ายนะ คูณ80แต่ไม่จ่ายนะ คูณ100แต่ไม่จ่ายนะเหมือนเดิมนะ คูณอะไร192 บาทค่ะทุกคนกับ3ครั้งกับคูณ12คูณ14 16 18ไปเลย อึด มาเลย2,600ไปอีก ไม่ค่ะ เลิศแซลมอนจ่าเลย10จ่าเลย คิวจ่าเลย เอ็ดจ่าเลย อ่ะลุ้นอีก มา ลงมา ลงมาเลยจ้า น้ำลายยืดค่ะ แต่ไม่เป็นไรเราเหลืออีก1ครั้งกับคูณ18จึ้งใจเลยรอบเนี้ย จึ้งใจไม่ไหว 8,496 บาทจึ้งใจมากแม่ เขาปั้นมาอีกแล้วต่อไหม พอคูณ20พี่ จึ้งใจไม่ไหวเลยจึ้งใจมากโอ้ยพอสาวๆเลิกหยุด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 บัดเดี๋ยวนี้ ค่ะทุกคนเราจะพอกันเท่านี้นะ9,816 บาทนะคะ ค่อนข้างที่จะจึ้งใจอยู่อ่ะยังไงปัดเศษหน่อยละกันปัดเศษเนาะนิดนึง ขอนิดนึง ผมอ่ะ ขอนิดนึงเอ้ยคิวมาข้างบนนะมันเลิศนะ อ่ะ ไม่น่ามาแล้วแหละอะถ้าปัดต่อก็คงจะ อันนี้ก็คงจะแบบหลุดหมื่นขอแบบจบที่10,000สวยๆสำหรับวันนี้นะคะต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยเนาะกด subscribe ด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยอาจจะได้เจอกันถึงทุกๆวันเลยแล้วก็ฝากช่องรองด้วยค่ะกระเทยไม่เคยขาดทุน V2 ต่อไปจะพาไปเล่นเกมอะไรก็ติดตามกันได้เลยนะม่วนๆจอยๆสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย